ย โอ้ย นี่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 โอ้ย สวัสดีครับทุกคน Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆสังเกตข้างหลังผมนะ นี่มากว่า100ชิ้นครับผมข้างหลังผมคือพวงมาลัยเรือนะครับผม ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยเรือเป็นตัว GT นะครับผมที่นิยมกันนะครับลายซิ่งนะงานของผมจะเป็นงานมี QC นะครับผมเห็นไหม bubble ที่แพ็คนะครับผมจะเป็นวัสดุกันแสงนะครับผมนี่นะทึบนะครับและข้างในจะเป็น bubble นะงานมี QC นะครับผมนี่เห็นไหมงานมี QC จะซีลแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านตัว GT นะตัวที่นิยม ใช้กันตอนนี้สำหรับชาวเรือนะครับผมเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันครับ เอ้ย ของเพิ่งมาถึงครับมาแกะถุงให้เพื่อนๆได้ดูเลยนี่โอ้โห เอ้ย งานโคตรดีนี่นะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะงานตัวนี้มีหลายเกรดนะที่ไปซื้อในแอปออนไลน์เห็นถูกๆนะเขาก็จับเกรด C เกรด B ให้เพื่อนแต่งานของผมเป็นเกรด A มี QC นะครับผมแต่ผมจะเอามาขายให้ราคาถูกนะเท่ากับคนจีนเลยแต่ของอยู่เมืองไทยจัดส่งจากเมืองไทยนี่ นี่ส่งไปแตกหักเสียหายเปลี่ยนเคลมได้อีกนะผมเอามาจัดโปรมาลดราคาในช่วงเช็คสินค้าจากโรงงานว่างานโรงงานนี้สินค้าคุณภาพดีไหมนะครับผม1วงนะครับผมมีอุปกรณ์ น็อตอยู่ข้างในครบหมดนะครับผมราคาเพียง790 บาท790 บาทนะครับผมนี่ตู้นี้ เข้ามาประมาณ100วง100ชิ้นนะครับผม ขายของไม่ต้องอย่างนี้ สั่งมาทีละร้อยทีละพันไปเลยเพราะว่าผมนะครับผมหลักผมเป็นผู้ผลิตอะไหล่แต่งรถและนำเข้าสร้างแบรนด์อะไหล่แต่งรถอยู่แล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยของแต่งเรือเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางของผมอยู่แล้วผมขายมานานผมนำเข้ามาตรงเลยนะครับแค่ช่วงก่อนไม่ได้เล่นอะไหล่แต่งเรือของแต่งเรือพวกนี้แค่นั้นเองครับแต่ช่วงนี้ผมจะมาทำโกดังแล้วนะครับผมก็เริ่มหาโรงงานนะครับที่มีของแต่งเรือนะครับผมเอามา support ให้ลูกค้าผมเอามา support นะให้ลูกค้าผมที่อยากจะมี part มีของแต่งเรืออุปกรณ์เกี่ยวกับเรือนะครับตอนนี้ผมเริ่มหาโรงงานนะแล้วก็เจอมาหลายโรงงานแล้วโรงงานนี้ผมคัดนะครับผมคัดมาได้เป็นโรงงานนี้คุณภาพวัสดุดีมากนะตัวนี้จะเป็นงาน A บวกนะครับผมที่จีนจะมีหลายเกรดนะงาน A บวกแต่ผมเอามาขายราคาถูกเท่าคนจีนขายเลยนะครับผมเท่าคนจีนขายเลยถ้าผมจะมาขาย500กว่าบาทก็ได้แต่ผมก็ไปหยิบงานเกรด C มาให้เพื่อนใช่ไหมฮะ500กว่าบาทก็หยิบเกรด C มาแค่นั้นเองแต่อันนี้ผมเอาเกรด A มาขายให้เพื่อนนะ สนใจสั่งซื้อนะครับผมทักมาได้ที่ ID นะครับผม ID นะครับ tmr614 tmr614 นะครับผมนี่ มีของพร้อมส่งเลยนะครับนี่ข้างหลังนี่อ้าวมาเป็นร้อยนี่ <laughs> นี่นะครับผมงานสวยมากโอ้โห นี่ครับผมของเรือนะ งานสวยเลยนี่นะครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสินค้าเกี่ยวกับเรือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สินค้าเกี่ยวกับเรือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์อะไรนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะเริ่มหาพวกนี้มาให้เพื่อนๆแล้วคัดโรงงานก่อนต้องคัดก่อนโรงงานไม่โอเค ผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับเอามาแล้วขายเสียชื่อก็ไม่เอาครับผมเพราะเราทำเยอะเราสั่งมาเยอะนี่แค่ตัวอย่างผมสั่งมา100ชิ้นแล้วนะนี่แค่ตัวอย่างผมสั่งมา100ชิ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวมีรอบหน้าจะมีพวงมาลัยตัวแพงอีกนะครับที่เขาขายกัน 4-5 พันเดี๋ยวผมไม่เอามาขายให้ถูกๆเลยสำหรับลูกค้าที่ศรัทธาในตัว Thai Marine นะครับผมที่เห็นว่าคุณภาพโอเค สินค้า ราคาใช้ได้นะครับผมก็กดสั่งซื้อเข้ามาสำหรับท่านไหนที่มอง Thai Marine โบนะครับก็ผ่านไปได้เลย เพราะผมอยากจะทำสินค้าให้คนที่โอเคกับเรานะครับผม คุณศรัทธาผมผมก็ศรัทธาในตัวคุณ และผมก็จะทำสินค้าถูกๆมาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับผมไม่น้อยหน้าต่างชาติแน่นอนที่ได้ใช้สินค้าดีราคาถูกเดี๋ยวผมนี่แหละครับจะเอามาทำให้เพื่อนๆนะครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีตัวอื่นนะเกี่ยวกับของแต่งเรือทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ผมดีลกับโรงงานไปแล้วครับผมวันนี้เอาพวงมาลัยตัว GT 3ก้านนี้ไปก่อนนะ ราคา 790 บาท 790 บาทนะมีของพร้อมส่งนะครับผมนี่นะ สนใจสินค้านะ TMR 614 สนใจสินค้า ID นะ TMR 614 ทักมาได้เลยครับผมเพื่อนๆโอ้โห โอ้ย นี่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 โอ้ย โอเคครับผม สวัสดีครับ